สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปลาย Channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับพาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคานะครับควาย วันนี้เยอะมากนะครับ สำหรับคอกนี้ นะครับมียี่ยี่สิบกว่าตัวนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับอยากจะถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับถ่ายให้ฟรีนะครับ <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ
จ้า
ครับอ่าแนะแนะนำตัวท่านหน่อยครับ
อ๋อ ชื่อกำไรจูงวงสุข อยู่บ้านหนองพระเอน หนองกระทุ่มทับทันอุทัยธานีค่ะ
ครับ วันนี้จะเปิดด้วยกันสองแม่เนาะ
จ้าสองแม่
อ่าแม่หนึ่งก็จะอยู่เป็นแม่นี้นะครับแม่หนึ่งก็จะแม่นี้คือแม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่สร้อย
ชื่อแม่สร้อยนะครับ
จ้า
แม่สร้อยเนี่ยวัดเมื่อกี้ได้ร้อยสามสิบนะครับ ส่วนสูงในร้อยสามสิบ แล้วแม่สร้อยเนี่ย ท้องท้องอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ท้องกี่เดือนครับ
ท้องประมาณออกเดือนนี้ค่ะประมาณจ้ะ
ท้องแก่นะครับออกเดือนนี้แหละครับ
ปลายปลายเดือนมกราเนี่ย
น่าจะไปปลายเดือนมกรานะครับ แล้วมีลูกติดไหม
มีจ้ะตัวผู้เพศผู้เนี่ย
ตัวนี้เนาะ
จ้ะตัวนี้จ้ะ
ลูกตัวนี้เป็นเพศผู้เนาะกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
จ้ะ ประมาณปีแล้วเนี่ย
อ๋อจะได้จะได้น้องแล้ว
ขวบแล้วเนี่ยจ้ะจะได้น้องแล้วอะ
จะได้น้องนะครับ อ่าดูแม่กำไรก่อนนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่กำไรกับลูกเนี่ย
แสนหนึ่งจ้ะ
โอ้ไม่โทษทีแม่กำไรแม่สร้อยเนาะ
จ้ะแม่สร้อย
<laughs> แม่สร้อยกับลูกนะครับ
จ้ะ
กำไรชื่อเป็นชื่อเจ้าของนะครับผมโทษทีนะครับ
จ้ะ
หนึ่งแสนบาทนะครับ
จ้ะ
ส่วนสูงนี่ก็คือร้อยสามสิบ
จ้ะ
อ่างนะครับแม่สร้อยในอ่าง
จ้ะ
อ่างเพราะว่าลูกท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนะครับ
จ้ะ
โอ้ อุ้ย
มางี้ลูกมา
อ่าจุงจุงหน้าไปทางนั้น
มามางี้ลูกมา สาวสาวไม่ต้องดื้อ
นี่
เออ
เชื่องเชื่องครับเชื่องเชื่องครับ
เลี้ยง
เออ
อาจอีกวางอีกแม่ก็ได้นะ
กวางตัวไหนครับ กวางตัวนี้นะ โอ้ นี่คือควาย อ่าเหล่ากอคือคือมาจากไหนครับแม่สร้อยเนี่ย
มาจากเนี่ยควายอุทัยเนี่ยจ้ะ
ควายอุทัยเนี่ยนะ
จ้ะ
นี่นะครับคือสัญลักษณ์ของควายอุทัย
ซื้อมา
ก็คือ อ่า เป็นควายเก่าเหล่าอุทัย
จ้ะ
อัตลักษณ์ก็มีอ่องนะครับมีอ่องอยู่สองอ่องเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยชัดเจนครับเพราะว่ามีแต่โคลน <laughs> ตาแต้มก็มีนะครับ
จ้ะมีแต่
โอ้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 
เขาหาให้สวยๆ
ตอนนี้ท้องแก่อยู่นะครับทับพ่อไหนไว้ครับ
พ่อในฝูงเนี่ยพ่อพ่อท้องเนี่ย
อ๋อ
พ่อคุ้มฝูง
มีพ่อคุมฝูงอยู่นะครับ
จ้ะ
คือ คือจะมีอยู่สองฝูง
จ้ะ
บางทีก็ไปคุมอีกฝูงหนึ่งทางนู้น
จ้ะ
แล้วก็มาคุมฝูงนี้นะครับคือเป็นพ่อคุมฝูงอยู่นะครับ
จ้ะ
ทับไว้เอ่อจะออกเดือนนี้แหละครับเดือนมกรา
ไปปลายเดือนนี้เนี่ย
อ่าปลายปลายเดือนนะครับมกราหกห้านี่แหละครับ ท้องแก่แล้วท้องโยแล้วครับ หนึ่งแสนบาทนะครับพร้อมลูกเพศผู้นะครับ ลูกเพศผู้ก็คือตัวนี้เนาะ
จ้ะตัวนี้ตัวนี้
อ่า
ดูตัวนี้
นี่นะครับลูกเขาคือตัวนี้ครับ อายุก็ขวบแล้วจะได้น้องนะครับ
จ้ะ
นี่คือแม่สร้อยนะครับ ส่วนสูงร้อยสามสิบ กินหญ้าเก่งไหมเนี่ย
เก่งจ้ะ
อืม ดูท่าทางแล้วน่ากินหญ้าเก่งนะครับ
อ่าเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายจริงๆแล้วเชื่องนะครับวันนี้
จะเชื่อ
เขามาเจอ คนใหม่เฉยๆก็เลยกลัวนะครับเพราะว่า อ่าไม่ค่อยมีคนใหม่ๆเข้ามา ถ้ามีก็เป็นหมอใช่ไหม
จ้ะ ไม่ค่อย
<laughs> มาแทงอันนี้คือแม่สร้อยนะครับเราจะมีอีกแม่หนึ่ง
จ้ะ นี่ชื่อแม่งาม
เอ่ออ่ะลุงจับเข้าไปอีกจับเข้าไปใกล้ๆอีกนะครับพาผมเข้าไปใกล้ๆ
อ้าว ไปเลยเนี่ย
สองแม่
<laughs> นี่สองแม่แม่นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแม่งามจ้ะ
อ่าแม่น่าจะเพิ่งปล่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีก อ่าจะเพิ่งปล่อยแม่นี่ชื่อแม่งามนะครับโอ้โหแม่งามนี่สูง
จ้ะ
สูงนะครับวัดตะกี้เนี่ย อ่าเข้าวัดใกล้ๆไม่ไม่ค่อยได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ อ่าร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้านะครับแม่นี้ส่วนสูงนะครับ อยู่ในท้องนี่มีไหมครับ
มีจ้ะ
อยู่ในท้องมี
ท้องอ่อนๆน่ะประมาณสองสามเดือนนะมั้งเนี่ย
ท้องอ่อนๆนะ อืม แล้วลูกเขาก็ได้ อายุเท่าไหร่ครับลูกเขาเนี่ย ลูกแม่นู้นใช่ไหม
จ้ะลูกนู้นน่ะ
อ๋อนะครับลูกอยู่ข้างบนนะครับเป็นเพศอะไรครับ
เพศเมียจ้ะ
เป็นเพศเมียนะครับอายุก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณขวบกว่า
ขวบครึ่งนะมั้งขวบ
ขวบหน่อยๆนะครับ
ครึ่งเดือนได้แล้วมั้ง
อืม เดี๋ยวจะ
มันสูง
ครับครับสูงเหมือนแม่เลยนะครับ
จ้ะ เท่ากันเลย
นี่แม่งาม
จ้ะ
ค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้สูงร้อยสามสิบเก้า นะครับอาจจะเป็นเข้าหาร้อยสี่สิบแล้วครับ วัดใกล้ไม่ได้เขาจะ กลัว
ตัวตัวเนี้ยมาอย่างนี้ได้มาลูกมาอย่างนี้
เออจุงจุงเบียงเบียงมาทางนู้นดิ
มาอย่างนี้ลูกมา
นี่นะครับ อัตลักษณ์นะครับก็มีอ่องสองอ่องนะครับมีตาแต้มด้วย อืม แล้วก็แข้งขานี่ก็ แข้งขาดีครับ
เล็บเล็บสวย
เล็บเล็บก็สวย
ลูกสาว ลูกกับแม่สูงเท่ากันน่ะ
อืม
พอๆกันเลย
ลูกกับแม่สูงไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ลูกเขาอยู่ข้างบนนู้นนะครับเดี๋ยวจะ พาไปชม อ่าเราลองจูงจูงเดินไปเลยครับเขาจะ ให้ถ่ายทางท้ายไหม
มาอันนี้
ไปลูกไปเดินหน่อยลูกเออโอเค นี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวลูก
ยอลูกยอยอ
อ๋อลูกเดี๋ยว
ยออีลายอ
อ๋อ
เออ
เจ๊ หญิงก็เสร็จ
นี่นะครับค่อนข้างสูงนักเรียวนะครับ แม่งาม เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่กับลูก
แสนหนึ่งแสนหนึ่งจ้ะ
แสนหนึ่งเท่ากันนะครับ
จ้ะ
แม่สร้อยก็แสนหนึ่งพร้อมลูกเพศผู้แม่งามก็ พร้อมลูกเพศเมียนะครับ
จ้ะ
แสนหนึ่งเหมือนกันครับ
จ้ะ
อยู่ในท้องของแม่งามนี่ท้องนะครับท้องอ่อนๆนะครับ อืม พ่อคุมฝูงจัดการไปแล้ว โอ้โห หนึ่งแสนบาทครับ พร้อมลูก ลูกอายุขวบหน่อยๆนะ
จ้ะ ลูกก็สูง
ลูกก็สูงเหมือนแม่นี่แหละครับเดี๋ยวจะพาไปชมลูกอยู่ข้างบน โอ้โหนะครับดูที่เนี่ย ยืนหน้าสลอนทั้งหมดเลยครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาควายเข้าร่มนะครับ อันนี้เผือก เป็นเพศผู้นะครับ อ่ะลงไปนู่นแล้วเห็นไหมครับนู่นลูกเขาครับลูกของแม่งาม นี่เป็นเพศเมียครับ เขาพาผมลงตรงนี้ผมก็จะลงตรงนี้เลย
รู้สึกได้เยี่ยมกับแม่เลย
อืม ถ้าเป็นเด็กนี่ตีลังกาลงเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับแม่กับลูกคู่กันแล้วครับเนี่ย
เนี่ยสูงเท่ากันเลยเนี่ย
เออเป็นเพศเมียนะครับ
จ้ะ
โอ้โหแม่กับลูกเกือบสูงเท่ากันเลยครับ ลูกนี่ยังไงก็ร้อยสามสิบได้แน่นอนครับ ร้อยสามสิบ อัพครับ แม่ร้อยสามสิบเก้า
น่ะ สูงก็กันนิดเดียว
อ่าดูท้ายฮะท้ายลูกกับท้ายแม่นี่ครับ หนึ่งแสนบาทครับ แม่งาม กับลูกลูกชื่ออะไรมีมีชื่อไหม
ไม่มีจ้ะไม่ได้ตั้งชื่อให้ลูก
อ่าไม่ได้ตั้งเนาะอ่าไม่ได้ตั้งชื่อ เนี่ยครับอันนี้ลูกนะครับเพศเมียครับอายุปีหน่อยๆอันนี้แม่ก็แม่ชื่อแม่งามนะครับ
เอ๊ะ ดื้อจังเลยเนี่ย
อืม
นะ
หนึ่งแสนบาทนะครับต่อรองได้นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นลูกของแม่
สร้อย
แม่สร้อยนะครับเป็นเพศผู้อายุ หนึ่งขวบนะครับ แม่สร้อยในอุ้มท้องแก่ๆนะครับจะออกภายในเดือนนี้แหละครับ หนึ่งแสนบาทเช่นกันครับ นี่ครับควายไทยลักษณะแบบนี้นะครับ จะออกอ่างๆหนาๆนะครับ อ่าแล้วมี แม่ไหนอีกนะครับแม่กวางใช่ไหม แม่เขาแบบไหน อ่ายืนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมหรือว่ายืนหันหน้ามานี่
นู่นท้ายน่ะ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 ตอนนั้นน่ะตอนหน้าน่ะ แม่นั่นน่ะเนี่ย
แม่ยายเอื้องอยู่เนี่ย
นู่นน่ะแม่ท้ายน่ะ นั่นแหละ
นี่นะ
จ้ะ
อ๋อ ชื่อแม่กวางใช่ไหม
ได้แม่กวาง ลูกตัวหน้าเนี่ย
ไหน นี่นะ
เนี่ยตรงไหนเนี่ย
โอ้นี่นะครับนี่คือลูกของแม่กวาง นี่นะครับลูกของแม่กวาง แล้วก็แม่กวางก็จะเป็นตัวนั้นเดี๋ยว พาไปชมเปิดไว้เท่าไหร่ครับ แปดสิบห้า อยู่ในท้องมีไหม นี่นี่ แม่กวางตัวนี้นะครับนี่คือลูกเขาเป็นเพศผู้ครับ ไม่ได้ใส่เชือกก็ ก็ ถ่ายยากหน่อยนะครับ อ่าท่านผู้ชมที่อยากจะ อ่ามาชมนะครับอยู่ในฟาร์มนี้มียี่สิบ ยี่สิบกี่ตัวนะครับ ยี่สิบสี่ตัวนะครับมาชมได้ครับ อ่าชอบแม่ไหนก็มาเลือกดูนะครับแนะนำให้มาอยู่ที่หมู่อะไรนะครับ หมู่หกนะครับบ้านหนองโพเอ็น อ่า
หนองกระทุ่มทับทัน
น้องกระทุ่มนะครับน้องกระทุ่มทับทันนะครับอุทัยธานี อ่ามาชมได้นะครับที่ อ่าหมู่บ้านน้องโพเอ็นนะครับ หลายแม่มีหลายแม่มากเลย นะครับเลี้ยงอยู่อย่างนี้นะครับ อ่าลุงก็ชอบเลี้ยงควาย อ่าเป็นควายเหล่าของอุทัยนี่แหละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไฟชาแนลชัยมงคล นะครับสำหรับ อ่า